สบายดีพี่น้อง นี่ ของแถมาเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ไปเอา ของดีมาเนาะพระเครื่องเนาะ หาซาเลยพี่น้องเด้อหาซาเนาะ มีพระอาจารย์ซาคำแดงมีพระอาจารย์ซาโงน พระอาจารย์ซาใสปูซาสุด พระอาจารย์ใหญ่ซาดำจากเขมรเนาะ จักบ่ฮู้จักว่า จักผู้ใดพาสร้างเนาะเหรียญนี่งามหลาย จักสร้างอยู่วัดใดบ่ฮู้เนาะแต่ได้มา ดีใจหลายเนาะ สมเด็จรุ่น บอกฝรั่ง เพิ่นว่าแท้ก็แท้นะเพิ่นเนาะสมเด็จรุ่นเนาะ อุตส่าห์มาหลายเติบ นี่ ใหม่ๆเนาะจากทานเวียงเนาะพระเครื่องปักเซเนาะ ขอบใจหลายอ้ายเอ้ยแบ่งปันให้บ่แพงเนาะ จากราคา ราคาขึ้นห้าล้านเลยเนาะ เพิ่นให้เฮา ราคาต่ำกว่าเนาะ ของพระอาจารย์บุญจรเนาะอืม คนไทยได้เป็นคนสร้างเด้ งามเนาะ เหรียญนี่งามเบิ้งสีสัมผัสเบิ่ง ขอบใจหลายๆเนาะ สำหรับคนที่มักพระเครื่องเท่านั้นที่จะเข้าใจโอ้เพิ่นผากของดีมาอีก โอ้โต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  ได้ฮู้พระอาจารย์บุญจรอีก ป๊าโตขอมขอบใจหลายๆเด้ออ้ายไอ้เวียงเนาะไอ้เวียงพระเครื่องปักเซ่ขอบใจเด้อ พระอาจารย์บุญจรเนาะเขาไปเขียนใน YouTube เนาะ อยู่ในเพจมีหลายเนาะ เพิ่นด้านมหานิยมเนาะเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นลูกศิษย์ของ ยาทานสางโงนเนาะวัดจากวัดภูสะเหลา อ๋อเราแถมมา มหานิยมใดแคล้วคลาดปลอดภัยเด้ โอ้เราต้องใจดีดีเนาะ ไอ้เวียงเนาะไอ้เวียงพระเครื่องปักเซ่ เขาไปฟังเราไหลสดน่ะเต้าหัว บ่เคยฟังเราจักเถื่อเทื่อเดียว ครั้งแรกเลย บ่เคยจักเราอีก เขาไปบ่ได้โอ้ เขาได้มา พระพระอาจารย์บุญจรเนาะ รุ่นนี่แพงสุดต้องอีก คนไทยเป็นคนสร้างเพิ่นว่า เอาสิแกะเลยเนาะขอเฮาสิเฮาบ่ได้ปล่อยเนาะ คันปล่อยก็ห้าล้านก็บ่ปล่อยเนาะรุ่นนี้เนาะ ห้าล้านห้าล้านกีบเนาะ เป็นราคาก็ประมาณ เก้าพัน หรือ หมื่นหนึ่ง เนาะ โอ้สำหรับคนมักเท่านั้นเนาะที่จะเข้าใจ สำหรับคนที่มักเท่านั้นที่จะเข้าใจเนาะ รุ่นนี้ห้าล้านก็บ่ปล่อยเนาะถ้าพอได้มีทักหาได้ แต่ไอเวียงรับปล่อยให้บริสูงเนาะ พอเฮาประมูลเอาเนาะ อันนี้เนื้อผงพระอาจารย์บุญหอมเนาะ เนื้อผงพระอาจารย์บุญหอม กับบ่สูงปานใดเนาะเนื้อผงเนาะ พระอาจารย์บุญหอม จากมือต้องไปกราบเพิ่นแน่นอน อืม เนื้อผงเนื้อผงธูปเนาะบ่แพงปานใดพี่น้อง อ่าผลิตกันราคาแค่ล้านปลายเนาะล้านกีบ แต่ว่าก็หายากแล้วคนญาติกันหลายเนาะ ผลิตบ่หลายสี่สิบองค์ หักซะบ่จักออกยากขนาดจักเบอร์หยัง เฮ็ดแฮงบ่ได้เด้แตกเด้ เนื้อผงธูปเบอร์หยังวะ เบอร์หยังวะ สี่แปดแปดบ่ ป๊าดโธ่ สุดยอดเลย สี่แปดแปดป๊าดโธ่ สาธุ โอ้รุ่นนี้ องค์นี้ดีที่ว่าฝัง บ่ได้ฝังตะกรุดเงินตะกรุดคำเนาะ เนื้อผ้าบงเนื้อธูปเนาะ ผ้าสบงบ่นี่ โอ้องค์นี้ มันน่าออกมาแกะเลยตรงนี้ น่าจะใส่กรอบไว้ อ่าเนาะทุกคนเนาะพุทธคุณเนี่ยสุดยอดเนาะปลุกเสกเกือบเก้าวาระพุ่นเด้ ก็จะออกมาสมโภชเนาะ สมโภชคักแน่เนาะเพิ่นสมโภชมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายวัด หลายสำนักเนาะมีพระเถระอนุเถระ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดตามคองเพิ่นอีก ในพิธีของเพิ่นเนาะ พระเครื่องเนาะขึ้นกับความมักขึ้นกับความฮักความหยังเฮาได้มาถ้าเฮาเป็นคนดีชีวิตเฮาจึงเจริญขนาด ถ้าเฮาได้มาแล้วชีวิตเฮาเป็นคนบ่ดี การคุ้มครองเพิ่นก็สิมีน้อยถ้าเฮาเป็นคนดียิ่งเพิ่มบารมีขึ้น ดีมีศีลห้าเออศีลห้าก็บ่ถือว่า บางอันบ่ครบก็บ่เป็นหยังเพราะคนเฮามันต้องมีผิดพลาดอยู่แล้วเนาะบางข้อสองข้อแต่ว่าเฮาก็ยึดมั่นในความดี อันนี้เนาะพระเครื่องมีหลายอย่างเนาะการบูชาพระเครื่องหนึ่ง ทุนทางจิตใจสองเฮ็ดให้เฮาแบบเห็นแล้วก็เกิดเลื่อมใสทางพุทธศาสนาสามก็คือมีมูลค่า สี่ก็คือสามารถ เป็นอสังหาได้อะพระเครื่องได้คันบ่เชื่อ มีประมาณสี่ ห้า หกข้อนี่ล่ะ ดีที่สุดนะในการครอบครองพระเครื่องนะพระเครื่องที่มีราคา ที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ นี่แหละความเชื่อดอกผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านผู้ใดมักก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบใจหลายๆนะ พระอาจารย์บุญหอมพระอาจารย์บุญจรสายใต้เมืองโขง